คันวาจัยประสงค์แล้วการดุงกระวองคันวาจัยขี้ข้าดการบานกระวดงทานเอยคิดว่าทุกคนก็คือสิไดย้ยนคำสุภาษิตนี้และเฮาเองก็พร้อมที่จะไปประจนไทยบ่ว่าจะไกลหรือไกลถ้าเฮาอยากไปเฮาก็สามารถไปฮอดได้สบัสดีทุกคนมาพบกับปิดทานซองปิกตาชนแนลเนาะ ซึ่งว่ามือนีพิกจะพาทุกคนไปพิชิตภูลังกากันไปึ้นทรรนะคาและนี่ก็เป็นทางการทางอิทีเขาจะขึ้นไปกันทุกคนสมาชิกของเขาเมื่อนี้ก็มีประมาณเจคนก็คือผู้ใหญ่หาแล้วก็เด็กหน่อยสองแล้วก็มีแปดกับเอยผู้ที่เป็นไกด์นำเที่ยวของเขา ก่อนเขาจะขึ้นไปฮอตทำนาคาเนาะไกด์เพื่อนก็นจะได้แนะนำว่าจะใช้เวลาเดินทางขึ้นไปประมาณสชมู่โมตอนไปแล้วก็กลับอีก,กประมาณสชมู่โมแต่ว่าทีมของพวกเขาโบนอ์สามทุกคนประมาณสองสูโมตายหน่อยหนึ่งก็ฮอตแล้วและจุดนี้เป็นจุดทำอิฐที่ว่าเขาเยางมาฮอตนี่ก็คือเป็นอ่า หินที่ว่ามีโพพังลักษณะไข่คือก,กันกับเตาทุกคนหลังจากที่มาฮอนนี่เราเออยเพื่อนก็จะแนะนําให้ขอพรเพื่อจะให้มีอายุยืน,นสุขภาพเข้มแข็งไข่คือกันกับเตาที่มีอายุถึงพันปีเพราะมีความเสื่อว่าคนเขาจะอายุยืนยาวทุกคนสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นการเดินทางที่แบบอา,อาจจะไกลในนึงและใส่เวลาหลายแต่บุหูวซึกเื่อยเลย และวิดีโอนี้ป,นปิกเองกับบัวดได้ทายหลายปันไดเนาะและเฮาก็ได้ตัดภาพมาที่ต้นที่ฮอททำนะคะแล้วภายในธ้รมจะมีลักษณะเป็นผนังไข่คือกันกับกิคพญานาคกำลังนอนขดตัวอยู่สแสดงว่าเฮาไดมาฮอททำกันแล้วทุกคนเป็นอีกจุดหนึ่งที่เด่นและสำคัญหลายนั่นก็คือ,อบอลน,นี่เลยบอลที่ปิกยางมาคือกันกับ,บา่เาเฮาอยืนอยู่บอเกา่าแต่ว่า พญานาคก,กำลังลอยพานเฮาอยู่ทุกคนจะเป็นลักษณะนี้เลยตัวจริงมนจะแบบาขายคือแหงแต่ว่ากองเขาอาจจะบดซัดเจนปันไดเพราะว่าเขาใส่โองทศัพท์เนาะและเมื่อมาฮอดเอื่อยไกลเพื่อนก็จะแนะนําว่าเฮาต้องเท็ดอย่างเม,ม่จุดใดที่เฮาต้องขอพรเกี่ยวกับหยังก็จะมีการขอพรเกี่ยวกับโชคลาภสุขภาพให้ทางเฮาและครอบครัว แต่ว่ามีอ่าโพ้นที่เพื่อน,นหามโข่นนั่นก็คือข้อเกี่ยวกับเรื่องความฮักนั่นเองทุกคนธรรนาคาเม่นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมันนิยมมากราบใบบูชาไหลเพื่อขอเกี่ยวกับโชคลาภเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ว่านักท่องเที่ยวก็พากันมาสมความมหัศจรรย์และ มาโขโพในสถานที่แห่งนี้นอกจากนี้เพื่อนก็นยังได้บอกว่าสถานที่แห่งนี้มีขวามเสือบูหานว่าเคยเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคยูห่วมก,กันกับมนุษย์เพื่อคอยปกป้องรักษาบ่ให้เกิดอันตรายเอ,อิ้นได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนตรงมาสมัมผัสกับตัวเองอะนะแล้วเขาก็จะ อ่าอันนี้เป็นทางออกจากถ้ำแล้วเนาะเพื่อเขาจะย่างไปเบิ่งจุดต่างๆของภูหลังกากันทุกคนและนี่เขาเก็ได้ตัดภาพมาตอนที่ฮอดผ่าใจขาดเพื่อนว่าอ่าเอินผ่าใจขาดยหาน,นว่ามีความสูงเราเห็นแล้วว่าโอ้ยยานคือใจจะขาดแบบนี้ทุกๆสถานที่จะแบบขึ้นมาถึงคู่เราสุดว่าน้ำไหลอัศาจรรย์ใจฟูสุดๆเลย หลังจากที่เฮาขึ้นไปกาไว้สังเ็จแล้วเฮากำลังจะลงไปเพื่อจะไปจุดต่างๆที่เป็นเสียรของพญานาคนั่นเองทุกคนพอมาฮอนบอลมีวิดีโอก็จะซับสุส่วนึ่งเพราะว่าเขาไทยลงตังอ่าเพราะห้อยางมาฮอดจุดนี้เพื่อนก็จะแนะนําว่าให้เฮาปดเกิบเนาะทุกคนบว้เฮาใส่เกิบเขาไปเพราะว่าสถานที่นี่มัน ผูคิดว่าซักซิดอิลีคือเบาใดไปในต้นคลิปว่าเป็นการเดินทางที่แบบอาจจะหนทางยากแต่โบเมื่อยเลย <S <S และมาฮอดบอนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าเป็นบอนที่สำคัญเนาะ คือเขาจะมาขอพรเกี่ยวกับโชคลาภเงินคำอยู่บนนี้ก็จะเห็นมีหลายๆกลุ่มมากรเฮาเนาะทุกคนแล้วเขาก็จะมาขอกันตามลำดับซึ่งกับโบไดทายไว้ละเอียดแต่ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องได้มาหลังจากนั้นเขาก็ไไรเดินทางมาฮอดจุดที่เป็นเสียงของพญานาคเนาะกองที่ว่าไทยอาจจะบบสัดจนบันใดทุกคน แต่ก็คืออุลีและแล้วเขาับจบคลิปด้วยการมาเฮ็ดพาสปอร์ตหนังสือเดินทางเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติของไทยตามห้อยยูทูบเบอร์ทุกคนทุกคนอาจจะหัวเป็นไผ่เนาะและเขากระได้มาจำกาพิส์ภูลังกาว่าเขาได้มาทำนาค้ากันแล้ว อลองติดตามตอนต่อไปว่าเฮาสิไปใส่แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจและฝากติดตามเนเด้อหาก็เริ่มเฮียนตัดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอาจจะย,ยังสับสนแล้วก็การไทยทํากะอาจจะย,ยังบบทันละเอียดและกล่องเฮาก็อาจจะย,ยังบบทัดเจนเพราะว่าใส่ก่องโทรศัพท์จังไดก็ขอเป็นกำลังใจและฝากติดตาม YouTube น้องไม่เด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอไว้พอนไ้คนที่มาเบิรงคลิปนี้จนจบจงมีสุขภาพแข็งแรงลำรวยลำรวยเงินท้องไหลมาเทมาเด้อบ๊ายบาย